สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่เนาะ แคมทะเลชายหาด Cha-Am เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเนาะ หาก็ฮอดเนาะ หาก็ฮอด ก็เรียกว่าหิวข้าว ตอนนี้เป็นเวลาเย็นๆ เนาะ มื้อแลง 6 โมงครึ่งแล้วเนาะ ก็เลยได้มาซอกกินข้าว หิวข้าวแฮงท่านผู้ชมเอ้ย ซอกกินอาหารทะเลาะทะเลไปซะแล้ว บาดนี้มาแคมทะเลน่ะ หมูก็แพงเด้ท่านผู้ชม หมูแพงหลาย ก็เลยว่ากินอาหารทะเลแหละเนาะ เบิ่งนี่ละ เสียงเพลงบรรเลงชายหาด Cha-Am นะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาท่านผู้ชม อันนั้นเป็นท่าเฮือเด้อ เด้อ ท่าเฮือเด้อ เด้อ เด้อ นี่เด้อ ท่าเฮือนั่นน่ะ ท่าเฮือแปลว่าท่าเฮือสำหรับอันชาวประมงที่ว่าเฮือขนาดน้อย เพิ่นออกไป เพิ่นมาจอดไว้เนาะ จอดไว้ยามจั่งซี้เพิ่นก็ออกไปละ บาง ส่วนหลายเพิ่นออกไปแล้วนี่ ออกไปหาปลา ออกไปหาสัตว์ทะเลแล้วนี่ เริ่มออกไปแล้วนี่ ลมแฮง ลมแฮง นี่ อ้าว เบิ่งไป เสียงทะเล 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 อันนี้ຮ້ານອາຫານພອນທະເລ sea food ท่านผู้ชม นั่งกินอาหารอยู่แถวนี้ล่ะ แคมทะเลเนี่ย หรือว่าຮ້ານອาหารตัวนี้เป็นຮ້ານອາหารขาประจำ ลาวเฮ็ดแซ่บเนาะ ลาวเฮ็ดแซ่บ ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าแถวนี้ถือว่าคันแม่นคนบ่ฮู้จักแล้วมันบ่ฮู้จักมาเนาะ มื้อนี้ก็คนกำลังเริ่มเข้ามากินแล้วนี่นะ ข้าพเจ้าก็มาก่อนหมู่ละ ส่วนหลายเป็น 7-8 โมงแลงพุ้นละ นี่ข้าพเจ้ามาก่อน มาก่อนกินก่อน ชายหาดยังขาวสะอาดอยู่เนาะ แถวนี้นะ เพราะว่าบ่คือแถวเนาะ ไกลจากบ่อนคนมาหลิ้นน้ำหั้นแด่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มันมีชายหาด มื้อนี้มีชายหาดยาวลงไป เห็นบ่ ปกติน้ำทะเลมันจะขึ้นนูนขึ้นมา นูนขึ้นมาพี้ละ มาหาเงือบหินพี้ละ พี้ละ ฟัดใส่ตาฝั่งพี้ละ เห็นบ่ เขาเจ้าเอาก้อนหอกก้อนหินมาถิ่มไว้ เห็นบ่ บัดมันก็เป็นช่วงเด้ ช่วงทะเลหนุนกับทะเลลงเด้ ตอนนี้เริ่มทะเลหนุนหว่าง 2 เดือนหลังหั้นเนาะ บัดนี้ทะเลเริ่มลงแล้วบัดนี้นะ เนาะ เห็นบ่ นี่ว่าตาฝั่งนี่ เพิ่นเฮ็ดตาฝั่งเจื่อนแล้วนี่ ถ้าสิว่าตาฝั่งเจื่อนหมายความว่าชาวอยู่นี่หั้น หมายความว่าชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดเอง แต่ละคนเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นเนาะ เอา ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนั้นจึงค่อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ โชคดี โชคดี